สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พามาจุดธูปขอโชคขอลาภค่ะพี่น้อง ขอโชคขอลาภไอ้ไข่วัดเจดีย์แล้วก็ยันต์อักขระล้านนา ยันต์อักขระล้านนานี่บูชามาแล้วโชคดีอันนี้ยันต์อักขระนั้นแม่เป๋ออันนี้ยันต์ราหู อันนี้ก็แม่เป๋อตกทรัพย์ค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้โชคดีให้มีโชคมีลาภค่ะพี่น้องบูชาแล้วถูกหวยบ่อยค่ะพี่น้องค่ะก็เลยยายวันบูชามา3แผ่นค่ะ ถ้าถูกอีกวันนี้ก็สิบูชาอีกเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาเอาโชคเอาลาภนำกันค่ะพี่น้องค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะธูปตัวนี้ก็ได้มาจากอาสมฤาษีเณรค่ะพี่น้องค่ะบูชาพานฟักทองปกติให้ธูปมาอันหนึ่งก็เลยมาจุดอยู่บ้านบ่จุดอยู่อาสมเนาะค่ะก็เลยมาขอทั้งบุญบารมีปู่ฤาษีพรหมเมฆกุมารทองเจ้าสัวเฮงแล้วก็ยันอักขระล้านนาแล้วก็ไอ้ไข่นำค่ะพี่น้องค่ะหลายๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาร่วมกันก็ขอให้โชคดีให้มีโชคมีลาภให้ FC เยบ้านมีโชคมีลาภถึงรางวัลที่1ทุกๆคนค่ะพี่น้องค่ะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลให้เลขที่เห็นนี่เข้าเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1เด้อค่ะพี่น้องค่ะตัวเลขเป็นแบ่งๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะลุ้นนำกันต่อไปค่ะตัวเลขออกมาสิเป็นอย่างน้อนี่ถ้าบ่ได้3ตัวก็เอา2ตัวก็ได้ค่ะพี่น้องขอให้เขาตรงๆเด้อขอให้เพื่อนๆ FC ที่เห็นคลิปนี้ที่ได้เบิ่งคลิปนี้เบิดดีเบิดสินมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านเด้อค่ะ ตัวแรกออกมาเป็นหยังน้อ คือสิเป็นเลข 2 ค่ะพี่น้องค่ะ สงสัยจะเป็น 2 ว่าหัวมันแบ่งไปหนึ่ง รอลุ้นตัวที่ 2 เนาะจ้า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้ถูก ขอให้โดน ขอให้เข้า 3 ตัวตรงๆ ตัวที่ 2 เริ่มโผล่แล้ว เป็นแหลมๆ เหมือนเลข 1 ลุ้นใส่กันพี่น้องค่ะ ลุ้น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  พุทธังเปิดโชคลาภ ธัมมังเปิดโชคลาภ สังฆังเปิดโชคลาภ เลข 3 บ่ค่ะพี่น้องค่ะ คล้ายๆ เลข 3 พุทธังเปิดโชคลาภ ธัมมังเปิดโชคลาภ สังฆังเปิดโชคลาภ เลข 3 ค่ะ น่าจะเป็นเลข 3 นะคะ รอลุ้นตัวที่ 3 บาดนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ตัวที่ 3 เริ่มมาแล้วจ้ะพี่น้อง เหมือนเลข 6 แท้ บ่เป็น 6 ก็เป็น 0 เด้อ โค้งๆ ค่ะ ไม่ 6 ก็ 0 ลุ้นค่ะ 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 โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 ขอดังเลขท้ายรางวัลที่ 1 เด้อ โอ้ น่าจะเป็น 6 จ้ะพี่น้องจ้ะ 236 เลขสวยงามมากเลย เลขสวย เลขสวย เลขสวยงามมากๆ น่าสิเป็นเลข 6 แท้ๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ยายวันนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอให้รวย ขอให้รวย 6 แท้ๆ ค่ะพี่น้องค่ะ 236 แท้ๆ เลขงามค่ะ เลขงาม เลขงาม 2332 นี่ก็สวย 2332 นี่ มักล่างค่ะพี่น้องค่ะ 236 แท้ๆ ค่ะพี่น้อง เพื่อนๆ จ้า ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ถืกเลขท้ายสามตัว รางวัลที่ 1 สามตัวตรงๆ เลยเด้อค่ะเด้อ ขอให้ถูก ขอให้ถูก ขอให้เลขธูปเข้าสามตัวตรงๆ เลยเด้อ จะธูปอีกหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ 236 แท้ๆ ค่ะ เลขสวยงามมาก 2332 3663 632 หรือ 236 ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง เอาไปลุ้น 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 เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอ้ เลขงามอีหลีค่ะพี่น้อง เสียงก็ดังๆ แน่ รถเพิ่นมาเก็บขยะค่ะพี่น้องค่ะ เสียงก็เลยสิปกเปกปกเวย โวกเวกโวยวาย มันก็คักค่ะ นี่ ชัดบ่จ้ะ 236 ของแท้เลยเนาะน้อง สาธุบุญบารมีของแม่เปิดตกทรัพย์ แม่เปิดกวักทรัพย์ ยันต์อักขระราหู ไอ้ไข่วัดเจดีย์ แล้วก็ปู่ฤาษีพรหมเมธ กุมารทองเจ้าสัวเฮง ขอให้เลขสามโตที่จุดได้นี่ ถืกสามโตตรงๆ เลยเด้อ สาธุ สาธุ ขอให้เอฟซี ให้แฟนคลับที่มาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ถืกสามตัวตรงๆ เด้อ เจ้าค่ะเอ้ย ขอให้เลขที่จุดได้นี่เข้าเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ ตาย ไอ้ไข่น่าความ ขอให้โชค ขอให้หมาน ขอให้ร่ำให้รวย โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เนาะค่ะน้องพี่น้องเนาะ เอาไว้แค่นี้ค่ะ คลิปนี้ รวยๆ เด้อค่ะ